ไม่รู้ว่าผมลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงนะ เป็นหนังที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็ดูซ้ำบ่อยมากๆ เรื่องราวของคุณปู่คนหนึ่งที่เบื่อชีวิตหลังวัยเกษียณ เลยไปสมัครเป็นเด็กฝึกงานในธุรกิจสตาร์ทอัพด้านแฟชั่นที่กำลังมาแรงสุดๆในขณะนั้น เป็นหนังที่แสดงนำโดยปู่โรเบิร์ตเดนิโร และนักแสดงหญิงขวัญใจผมคนหนึ่งแอนนาแฮทเวย์กับเรื่อง The Intern โก๋เก๋ากับบอสเก๋ไก๋
โอ้ย
โอ้โห พระเจ้า
ว้าว
ขอโทษทีเอาไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วขอโทษขอโทษผมไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดผมไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยรองเท้าผม โอ้ยโทษที
เบนวิทาเกอร์ คุณปู่วัยเจ็ดสิบผู้เบื่อหน่ายกับชีวิตหลังวัยเกษียณ ไม่ว่าปู่เบนจะลองหากิจกรรมยามว่างทำทั้งตีกอล์ฟ อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย เรียนทำอาหาร หรือแม้แต่ออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังต่างประเทศ แต่พอกลับมาถึงบ้านทีไรความเบื่อก็ถาโถมกลับมาเหมือนเดิม ภรรยาของปู่แกก็เสียชีวิตไปสามปีกว่าแล้ว ปู่เบนเลยรู้สึกว่าเขาต้องหาทางทำอะไรสักอย่างกับชีวิตที่มันมีรูโหว่ของเขาสักที วันหนึ่งในระหว่างที่ปู่เบนกำลังเดินซื้อของอยู่ เขาก็ได้เหลือบไปเห็นใบปลิวรับสมัครเด็กฝึกงานของเว็บไซต์ขายเสื้อผ้าออนไลน์ ที่มียอดขายพุ่งทะลุเพดานณขณะนั้น และการรับเด็กฝึกงานนี้ยังเป็นโครงการตัวอย่างเพื่อสังคมของผู้สูงวัยโดยเฉพาะอีกด้วย คุณสมบัติคร่าวๆก็คือผู้สมัครจะต้องมีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีทักษะในการจัดการ สนใจใน อีคอมเมิร์ซ มีความรับผิดชอบและกระตือรือร้น ถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็ให้อัปโหลดวิดีโอแนะนำตัวลงใน YouTube แล้วส่งลิงก์ไป เพราะทางบริษัทมองว่าการยื่นเรซูเม่มันดูเชยไปแล้ว ปู่เบนรู้ทันทีเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาตามหามาโดยตลอด การได้กลับไปสู่ชีวิตวัยทำงานอีกครั้ง ปู่เลยจัดการอัดวิดีโอแนะนำตัวและส่งไปที่ About the Fit หรือก็คือชื่อบริษัทที่เปิดรับสมัครเด็กฝึกงานสูงวัยนั่นเองครับ
ผมใฝ่รู้และอยากจะบอกว่าเป็นพนักงานมาทั้งชีวิต ผมซื่อสัตย์เชื่อใจได้และมีสติดีในยามคับขัน
วิดีโอของปู่เบนเป็นที่ถูกใจของเหล่า เอช อาร์ แทบทุกคน ปู่เลยผ่านการคัดเลือกรอบแรกไปแบบสบายๆ รอบที่สองก็คือการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งก็จะมีการพูดคุยสอบถามถึงทัศนคติและก็ประวัติคร่าวๆว่าเรียนจบมาจากที่ไหน เคยทำงานอะไรมาก่อน ซึ่งปู่เบนก็ได้เล่าว่าก่อนเกษียณเขาทำงานอยู่ในบริษัทที่มีชื่อว่า Dex One เป็นบริษัทที่จัดทำสมุดโทรศัพท์ หรือก็คือสมุดหน้าเหลืองนั่นแหละครับ คุณผู้ชมที่ฟังคลิปผมอยู่นี่รู้จักไหมฮะ เกิดกันทันไหมเอ่ย นั่นแหละครับ ปู่เบนเป็นถึงระดับรองประธานบริษัท ทำหน้าที่ในการดูแลการพิมพ์รูปเล่ม และก่อนหน้านั้นก็เคยอยู่ในแผนกการขายและโฆษณา เรียกได้ว่าประสบการณ์และคุณสมบัติเพียบพร้อม ออกจะสูงกว่าเกณฑ์ที่ About the Fit ตั้งเอาไว้ซะด้วยซ้ำ ดังนั้นปู่เบนจึงได้รับการคัดเลือกให้มาเป็นเด็กฝึกงานได้อย่างไม่ยากเย็นเลย
คุณสัมภาษณ์ได้ยอดเยี่ยมวิดีโอก็ดีมาก คุณสุดยอดเบนยินดีด้วยนะ คุณได้งานแล้ว
และนอกจากปู่เบนแล้ว ก็ยังมีผู้สูงวัยอีกสองคนกับเด็กใหม่ธรรมดาอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดวิด ซึ่งได้รับเลือกให้เข้ามาทำงานพร้อมๆกันกับปู่เบนครับ วันแรกที่ได้เริ่มงาน พนักงานคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจสันก็ได้พาเด็กใหม่ทั้งหลายเดินชมส่วนต่างๆ และแนะนำประวัติความเป็นมาคร่าวๆของบริษัทว่า แรกเริ่มเดิมที About the Fish ถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยผู้หญิงที่มีชื่อว่าจูนออสติน ซึ่งในขณะนี้ก็ควบตำแหน่ง ซี อี โอ ไปด้วย จูนเป็นประธานที่ใส่ใจกับบริษัทของตัวเองมากๆครับ เธอเริ่มธุรกิจนี้ตั้งแต่มีพนักงานไม่ถึง ยี่สิบ คน จนตอนนี้มันเติบโตจนมีพนักงานมากกว่า สองร้อยยี่สิบ คนแล้ว และที่ผมบอกว่าใส่ใจเนี่ย เธอใส่ใจขนาดที่ว่าเวลาว่างๆก็จะมานั่งเป็นโอเปอเรเตอร์ที่คอยรับออเดอร์รับ complain จากลูกค้าด้วยตัวเอง นั่นเลยทำให้เธอรู้จักกลุ่มลูกค้าของเธอเป็นอย่างดี แต่ถึงจะใส่ใจผู้บริโภคมากแค่ไหน แต่ในแง่ของความเป็นเจ้านายแล้วเธอก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะครับ ออกจะโดนลูกน้องบ่นๆด้วยว่าเจ้าระเบียบ เอาแต่ใจ แล้วก็เรื่องมากซะด้วยซ้ำ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเธออยากจะให้งานมันออกมาดีที่สุดนั่นแหละนะ ส่วนโครงการที่รับเด็กฝึกงานสูงวัยในครั้งนี้จูนก็อนุมัติแบบขอไปที เนื่องจากว่าฝ่ายบริหารคิดว่าการทำโครงการเพื่อสังคมบ้าง จะช่วยเพิ่มความนิยมให้กับบริษัท ดังนั้นถึงปู่เบนจะถูกรับเข้ามาฝึกงาน และได้ตำแหน่งเป็นถึงพนักงานส่วนตัวของจูน แต่ตัวจูนเองก็ไม่รู้ว่าจะให้งานอะไรปู่เบนทำดีครับ ปู่เลยได้แต่นั่งจ้องกล่องอีเมลที่ว่างเปล่าไปวันๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าปู่จะนั่งแช่อยู่ที่โต๊ะไม่ทำอะไรเลยนะครับ ทุกครั้งที่พนักงานในบริษัทมีปัญหา ปู่ก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว จนพนักงานในบริษัทเริ่มที่จะรักปู่เบนกันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วในที่สุดวันหนึ่งก็มีอีเมลเข้ามาที่คอมของปู่ จูนขอให้ปู่เบนช่วยเอาเสื้อนอกของเธอไปส่งทำความสะอาดให้ เพราะว่าเธอบังเอิญทำซีอิ๊วหกใส่ แต่ในตอนที่ปู่เบนกำลังจะเข้าไปในห้อง ปู่ก็บังเอิญได้ยินจูนคุยกับฝ่ายบริหารของเธอเรื่องการหา ซี อี โอ คนใหม่มารับหน้าที่แทน เนื่องจากว่า About the Fish มีการเติบโตที่รวดเร็วมาก แล้วยิ่งบริษัทโตมากเท่าไหร่ การบริหารงานก็จะยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้น ทุกวันนี้ทั้งจูนทางพนักงานต่างก็ทำงานกันจนแทบไม่ได้นอนแล้ว ฝ่ายบริหารจึงเห็นว่าอาจจะดีกว่าถ้ามีคนที่มีประสบการณ์มารับหน้าที่บริหารแทน ส่วนจูนก็จะได้มีเวลาพักผ่อนไปคิดไอเดียใหม่ๆ แล้วก็มีชีวิตส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งจูนเองก็ไม่ได้เห็นด้วยเลยครับ ถึงเธอจะยังคงมีตำแหน่งเจ้าของบริษัท แต่การที่มี ซี อี โอ มาบริหารงานแทน นั่นแปลว่าอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดจะอยู่ที่ ซี อี โอ คนนั้น ซึ่งจะเป็นคนที่มีทัศนคติยังไงเธอก็ไม่รู้ เธอรู้แค่ว่า About the Fish มันเป็นความฝันของเธอ และที่มันเติบโตไม่ได้จนถึงตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าฝีมือของเธอล้วนๆ แต่สุดท้ายแล้วจูนก็ยอมเก็บเรื่องการจ้าง ซี อี โอ ไปคิดดูครับ เช้าวันต่อมา ปู่เบนมาทำงานเร็วกว่าปกติเพื่อมาเก็บกวาดกองข้าวของบนโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่กองหมักหมมกันมานานจนสะอาดเรียบร้อย พอจูนมาเห็นเข้าก็เลยได้ใจเธอไปเต็มๆเลยครับ เนื่องจากคนที่เจ้าระเบียบอย่างเธออยากจะให้พนักงานเก็บกวาดไอ้ของบนโต๊ะนี้มานานแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีใครว่างทำสักที เธอเลยให้ของขวัญปู่เบนโดยการเรียกฟิโอนาหมอนวดคลายเส้นประจำบริษัทมานวดให้ปู่เบนถึงโต๊ะเลย และดูเหมือนว่าฟิโอนาเธอจะถูกใจปู่เบนอยู่ไม่น้อย หลังนวดเสร็จเธอก็เลยให้นามบัตรกับปู่ไว้ครับ
เสียวไหม
โอ้
<laughs> แม่คุณไม่แก่อย่างที่เราคิดเลยนะเนี่ย
วันหนึ่งปู่ได้มองออกไปนอกหน้าต่าง และบังเอิญเห็นคนขับรถประจำตัวของจูนกำลังยกขวดเหล้ากระดกตั้งแต่หัววัน ปู่เลยลงไปเจรจากับชายคนนั้นว่าถ้ามีเรื่องเครียดก็ไปพักผ่อนซะ เดี๋ยวปู่จะทำหน้าที่ขับรถให้เอง ซึ่งชายคนนั้นก็ยอมแต่โดยดีครับ โดยในวันนี้จูนตัดสินใจจะลองไปพบกับ ซี อี โอ คนหนึ่งในรายชื่อที่ฝ่ายบริหารให้มา เพื่อพูดคุยเบื้องต้นดูว่ามีทัศนคติทางธุรกิจตรงกันไหม ซึ่งผลปรากฏว่าเละเทะครับ คนที่ไปคุยด้วยวันนี้ไม่ถูกใจจูนอย่างแรง ทางฝ่ายบริหารเลยบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่ายังมีรายชื่อ ซี อี โอ ที่น่าสนใจอยู่อีกหลายคน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคนขับรถประจำตัวของจูนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ปู่เบนเลยต้องรับหน้าที่เป็นคนขับรถแทนไปก่อน ซึ่งตัวปู่เองก็ไม่ได้ขัดข้องครับ ดีซะอีกที่จะได้มีอะไรทำสักทีหลังจากที่นั่งแช่อยู่ที่โต๊ะมานาน ปู่ได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตของปู่ให้คำแนะนำเรื่องต่างๆกับจูน บางครั้งก็ขับรถไปในเส้นทางที่ จี พี เอส ไม่ได้บอก แต่ปู่รู้ว่าทางนั้นจะไปถึงที่หมายได้เร็วกว่า และเพราะปู่เบนไปไหนมาไหนกับจูนโดยตลอด ปู่จึงได้เห็นว่าเธอทุ่มเทให้กับบริษัทมากแค่ไหน มีครั้งหนึ่งที่จูนลองสั่งเสื้อจากเว็บไซต์ของตัวเอง แต่พอเธอเปิดกล่องออกดูกลับพบว่าด้านในมีการจัดวางสินค้าไม่เรียบร้อย ดูไม่พรีเมียม เธอเลยลงทุนเดินทางไปที่โกดังกระจายสินค้า และลงมือสอนการจัดวางและการแพ็คสินค้าด้วยตัวเธอเอง นอกจากนั้นแล้ว ปู่ยังได้มีโอกาสเข้าไปรู้จักกับครอบครัวของจูนอย่างใกล้ชิด จูนเธอแต่งงานแล้วครับ มีสามีชื่อว่าแมท มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่าเพจ ด้วยความที่จูนเธอมีความฝันว่าอยากจะทำ About the Fit แมทสามีของเธอก็เลยเสียสละลาออกจากงานมาทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านเต็มตัว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้แมทเองก็เป็นนักธุรกิจดาวรุ่งอยู่เหมือนกัน แต่การที่จูนงานยุ่งแทบจะตลอดเวลา เธอก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่ เพราะงั้นการที่เธอเปิดใจยอมหา ซี อี โอ มาดูแลบริษัทแทนเธอ เกินครึ่งก็เป็นเพราะว่าเธออยากมีเวลาให้ลูกให้สามีของเธอบ้างนั่นเองครับ ในคืนหนึ่งจูนได้อยู่ทำงานจนดึกดื่น ปู่เบนก็เลยอยู่รอ เพราะว่านิสัยเดิมของปู่ก็คือจะไม่ยอมกลับบ้านก่อนเจ้านายอยู่แล้ว จูนเลยถือโอกาสพักสมองมานั่งคุยเล่นกับปู่เบนครับ ปู่เบนเลยเล่าให้ฟังว่าตึกที่จูนซื้อมาตั้งบริษัทตึกนี้ จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็คือบริษัท เด็กซ์ วัน ที่ปู่เบนเคยทำงานอยู่นั่นแหละครับ ตัวปู่เบนเลยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ว่าภายในจะไม่เหมือนเดิมก็ตามที แต่ยังไงสถานที่แห่งนี้สำหรับปู่ก็คือบ้านหลังที่สอง จูนเองก็รู้สึกประทับใจกับเรื่องที่ปู่เล่ามากครับ เพราะเธอเห็นว่าปู่เบนกำลังพยายามหัดเล่น Facebook อยู่ เธอก็เลยช่วยสอนการเล่นเบื้องต้นให้เป็นการตอบแทน ในด้านชีวิตส่วนตัวของปู่เบนนั้นก็ถือว่าคลึกครื้นขึ้นเยอะครับ ปู่ได้อนุญาตให้เดวิดเข้ามาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของปู่ด้วยเป็นการชั่วคราว เนื่องจากเดวิดมันยังหาอพาร์ตเมนต์ดีๆไม่ได้นะครับ แถมพ่อแม่ก็ไล่เขาออกจากบ้านให้ไปดิ้นรนเอาเองแล้วด้วย นอกจากเดวิดแล้ว ปู่เบนยังได้สานความสัมพันธ์กับฟิโอนาจนพวกเขานัดออกเดทกัน แต่ดันโชคร้ายหน่อยที่เดทแรกดันมีคนรู้จักของปู่เบนเสียชีวิตกระทันหัน ปู่กับฟิโอนาจึงต้องเปลี่ยนแผนจากการกินข้าวกลายเป็นการไปร่วมงานศพแทน ซึ่งฟิโอนาเธอก็เข้าใจแล้วก็คิดว่ามันไม่เหมือนใครดีครับ เช้าวันหนึ่งขณะที่ปู่กำลังรอรับจูนไปทำงาน หนูน้อยเพจก็เกิดร้องไห้งองแงออกมาครับ เพราะว่าไม่มีใครพาเธอไปงานวันเกิดของเพื่อน เนื่องจากแมทเองก็เป็นหวัดเลยไม่อยากเอาเชื้อโรคไปแพร่ใส่เด็กคนอื่นๆ ปู่เบนเลยอาสาพาหนูเพจไปเองครับ ส่วนจูนก็ให้เรียก Uber ไปทำงานวันหนึ่ง แต่พอถึงงานแล้วหนูเพจกลับรู้สึกไม่ค่อยสบาย ปู่เบนก็เลยต้องพาเธอกลับบ้านก่อนเวลา และระหว่างทางกลับบ้านนั่นเอง ปู่เบนก็บังเอิญเห็นว่าแมทสามีของจูนกำลังจูบกับผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่งอยู่ครับ ปู่รู้เลยว่าแมทได้นอกใจจูนแล้วแน่ๆ และที่อ้างว่าเป็นหวัดก็อาจจะเพื่อมาพบกับเธอคนนี้ พอไปถึงที่ทำงาน ปู่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงเลยครับ ปู่ไม่แน่ใจว่าควรจะบอกความจริงกับจูนดีหรือเปล่า ก็เลยได้แต่นั่งอ้ำอึ้งๆจนเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเริ่มเป็นห่วง
ว้าวเบนคุณโอเคนะ มันดูเหมือนเครื่องรวนนิดหน่อยอะ
วันต่อมาปู่เบนต้องเดินทางไปยังเมืองซานฟรานซิสโกกับจูนเพื่อที่จะไปพบกับ ซี อี โอ อีกคนหนึ่ง ระหว่างอยู่บนเครื่องบินปู่ก็ยังคงอึดอัดใจอยู่เหมือนเดิม แต่สุดท้ายปู่ก็คิดว่าไหนๆพวกเขาก็ได้นั่งเครื่องบินออกไปเที่ยวต่างเมืองทั้งที แถมจูนเองก็มีเรื่องงานให้เครียดมากพออยู่แล้ว ปู่เลยตัดสินใจเก็บเรื่องที่แมทนอกใจจูนเอาไว้ก่อน และพูดคุยเรื่องสนุกๆกับเธอแทนครับ แต่แล้วในคืนนั้นเองระหว่างที่พักอยู่ในโรงแรม ปู่เบนได้เดินไปส่งจูนที่ห้องแต่เธอกลับบอกว่ามีเรื่องที่อยากจะปรึกษาครับ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเธอจับได้ว่าแมทนอกใจเธอ แถมรู้มานานเกือบจะสามอาทิตย์แล้ว เป็นแม่ของเด็กอีกคนหนึ่งที่เรียนโรงเรียนเดียวกับหนูน้อยเพจลูกของเธอ แต่ตัวจูนเองก็ยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับเรื่องนี้เลยทำตัวปกติมาโดยตลอด โดยเธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเธอเองหรือเปล่าที่กลายเป็นสาวนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ ผู้ชายเลยรู้สึกว่าถูกคุกคามความเป็นผู้นำ ก็เลยทำเรื่องอย่างการนอกใจจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีความเป็นชายมากขึ้น และก็เพราะสาเหตุนี้นี่แหละ เลยทำให้จูนตัดสินใจยอมหา ซี อี โอ มาคุมบริษัทแทนเธอ ตัวเธอคิดว่าถ้าตัวเองมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น แมทอาจจะกลับมาหาเธอ และพวกเขาทั้งสามคนพ่อแม่ลูกก็จะกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขอีกครั้งก็ได้ ปู่เบนที่ฟังอยู่ก็ถึงกับต้องเบรกความคิดของจูนขึ้นมาทันทีเลยครับ และได้สอนจูนว่าจูนจะคิดแบบนี้ไม่ได้ ไม่ว่ายังไงคนที่นอกใจก็คือคนที่ผิด จูนห้ามโทษตัวเองเด็ดขาด และที่สำคัญก็คืออย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นเหตุผลในการทิ้งความฝันที่จะสร้างธุรกิจ ซึ่งจูนก็ได้บอกปู่ไปว่าเธอแค่ลองคิดในมุมผู้ชายเฉยๆ ตัวเธอรู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องนี้แมทผิดเต็มๆ แต่เธอก็ยังคงมีศรัทธาในตัวสามีของเธอครับ ว่าการนอกใจของเขาครั้งนี้จะเป็นแค่การหลงผิด แบบที่ไม่ใช่ความรักจริงๆ ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย พวกเขาก็ยังคงพอที่จะหาทางกลับมาอยู่ด้วยกันได้ ปู่เบนฟังแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจครับ และบอกให้จูนเลิกคิดฟุ้งซ่าน นอนพักผ่อนเอาแรงไว้คุยธุรกิจพรุ่งนี้ดีกว่า วันรุ่งขึ้นหลังจากคุยกับ ซี อี โอ คนล่าสุดเรียบร้อย ปรากฏว่าคนนี้มีมุมมองและทัศนคติที่จูนชอบครับ และจูนก็รู้สึกว่าเขาเหมาะกับ About the Fish มากๆ ตอนที่พูดคุยกันเธอจึงตกปากรับคำให้เขาเข้ามาเป็น ซี อี โอ ทันที แต่ว่าก็ยังไม่ได้เซ็นเอกสารอะไรกันนะครับ แค่พูดบอกกล่าวกันไว้เฉยๆ หลังจากกลับมาถึงบ้าน จูนก็ได้มาบอกผลการพูดคุยให้แมทฟังครับ เธอบอกว่าที่เธอเลือกทำแบบนี้ก็เพราะอยากจะให้ครอบครัวของพวกเขากลับไปดีเหมือนแต่ก่อน ซึ่งแมทเองก็เริ่มรู้สึกผิดครับที่จูนต้องยอมทิ้งความฝันไปเพื่อเขา ในคืนนั้นทั้งสองคนเลยแยกย้ายกันไปคิดทบทวนในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป ด้วยความไม่แน่ใจว่าตัวเองทำถูกต้องไหม เช้าวันต่อมาจูนเลยเดินทางมาหาปู่เบนที่บ้านแต่เช้าและขอคำปรึกษาว่าเธอควรจะทำยังไงกันแน่ ปู่เบนเลยบอกไปว่าจากการที่ปู่ได้เป็นเด็กฝึกงานของเธอมาโดยตลอด มันทำให้ปู่ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ในชีวิตนี้ปู่ไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอมาก่อน ทำให้ปู่ได้รู้เลยว่าทำไม About the Fish ถึงประสบความสำเร็จมาได้ถึงขั้นนี้ ไม่มีเจ้าของหรือ ซี อี โอ คนไหนที่จะทุ่มเทให้กับ About the Fish มากขนาดจูนแน่ๆ ไม่มีใครที่จะยอมลงทุนไปสอนพนักงานแพ็คสินค้าด้วยตัวเองเหมือนอย่างจูน ซี อี โอ คนอื่นๆอาจจะมีประสบการณ์มากกว่า แต่พวกเขาก็จะไม่มีวันเข้าใจบริษัทนี้แบบที่จูนเข้าใจ ถ้าเอาตามความคิดของปู่เบน ปู่คิดว่า About the Fish ต้องมีจูน และตัวจูนเองก็ต้องมี About the Fish เพราะนี่เป็นความฝันที่เธออยากจะทำมาโดยตลอด เธอไม่ควรที่จะต้องโยนความฝันทิ้งเพียงเพื่อหวังว่าสามีจะเลิกนอกใจ
มันเป็นความฝันใช่ไหม แล้วคุณจะยอมแพ้เพียงแค่หวังว่าสามีคุณจะเลิกนอกใจเนี่ยนะ
คำพูดของปู่เบนแทงเข้าไปในใจของจูนทันทีครับ นั่นเองเลยทำให้เธอรู้ตัวแล้วว่าเธอควรจะต้องทำยังไงต่อไป พอไปถึงบริษัท จูนก็ขอให้เลขาหาเบอร์โทรของ ซี อี โอ คนที่เธอเพิ่งจะไปพบให้ครับ แต่ยังไม่ทันได้โทร จู่ๆแมทก็โผล่มาที่บริษัท และขอคุยกับจูนเป็นการส่วนตัว แมทมาบอกให้จูนล้มเลิกเรื่องการจ้าง ซี อี โอ คนอื่นมาดูแลบริษัทแทนครับ และได้สารภาพว่าตัวเองแอบนอกใจไปมีคนอื่น แต่ในตอนนี้เขาได้ไปเคลียร์กับอีกคนและจบความสัมพันธ์นั้นไปเรียบร้อยแล้ว เขาไม่อยากจะให้จูนต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อผู้ชายแย่ๆแบบเขา และได้ขอโอกาสแก้ตัวให้เขากลับมาเป็นผู้ชายที่ดี เป็นสามีที่ดีอย่างที่เขาได้เคยสัญญาไว้ว่าจะเป็นตอนที่แต่งงานกัน ซึ่งจูนก็ยอมให้โอกาสแมทครับ จากนั้นจูนก็ได้โทรไปหา ซี อี โอ คนที่เธอไปตกปากรับคำว่าจะจ้าง และได้บอกว่าเธอเปลี่ยนใจแล้ว เมื่อเคลียร์เรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย จูนก็ได้เดินไปหาปู่เบนเพื่อบอกเล่าข่าวดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่ว่าปู่เบนไม่อยู่ที่โต๊ะครับ พอถามหาจากพนักงานคนอื่นๆ ก็เลยรู้ว่าปู่ขอลาไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ จูนเลยออกมาตามหาปู่ที่สวนสาธารณะ และได้เจอปู่เบนกำลังฝึกลมปราณรำไทเก๊กอยู่ ปู่เลยเรียกจูนมารำด้วยกันซะเลย แล้วหนังก็จบลง The Intern เป็นหนังที่เนื้อเรื่องก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้พวกคุณไปลองดูกันจากหนังเรื่องนี้ก็คือ Dialogue หรือว่าบทพูดนั่นเองครับ ทั้ง mindset ทัศนคติหรือว่าพวกความคิดของทุกๆตัวละครในเรื่องเนี่ย เป็นอะไรที่ดีงามมากๆอ่ะ โดยเฉพาะเบนวิทเกอร์ที่ปู่โรเบิร์ตเดเนโรแสดง คือผู้ชายดูแล้วต้องอยากกลับมาพกผ้าเช็ดหน้ากันบ้างแหละ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบายครับผม เออ แล้วก็ขอบ่นหน่อยว่าเรื่องนี้เนี่ยผมใช้เวลาอัดเสียงนานมากๆเลย เพราะว่าพอจะพูดคำว่าปู่เบนทีไรแม่งต้องเผลอหลุดคำว่าลุงเบนแทนตลอด ชื่อเบนนี่คิดถึงตัวละครอื่นแทบไม่ได้เลยจริงๆ
ปีเตอร์